และในที่สุดอูซบมันก็เข้าตู้สักที นะ หลังจากที่ผมกลับมาเล่นประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ มันเข้าประมาณ 4 วันที่แล้วนะ แล้ววันนี้มันก็เข้าตู้พอดีเลยนะครับผมแล้วเข้าตอนไหนรู้ไหมมันมาเข้าตอนผมขี้ครับผมเลยต้องรีบขี้นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 1นะครับผมตี 1 5 นาทีแล้วโอเค เราจะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมแล้วก็เข้าไปสุ่มเลยแต่ขอเปิดเสียงเกมก่อนนะทำไมเสียงเกมไม่มีนะโอเคขอเปิดเสียงเกมก่อนนะ ถ้าเราไม่เปิดเสียงเกมเราจะดวงไม่ดีนะ <laughs> ไป มันมีเสียงตึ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 งหน่อยโอเคตอนนี้เพชรของผมก็มีอยู่ที่ 32,000 เพชรนะครับผมถึงมันจะหลุด rate แต่ว่าเราก็สามารถสุ่มได้ mythic การันตีเลยนะครับ2ตัวแต่มันจะออกก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วผมมีน้ำยาด้วยนะครับนี่น้ำยาทำให้โชคดีนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะโชคดีหรือเปล่านะกดไปถ้าได้ shiny นี่จะดีมากเลยนะครับผมถ้า shiny นะ ถ้าได้ shiny จะดีมากเลยเพราะว่าผมไปแอบเติมมานะครับผมเป็นไอเนี้ย pass game pass อะไรนั่นแหละ game pass shiny อะไรโอเคสุ่มเลยดีกว่ามากลัวจะมานะโอเคแล้วก็มีตั๋วด้วยทั้ง50อันจะเปิดตั๋วก่อนดีไหมวะ อันนี้เป็นรูปแมวโอเคเปิดไปเลยนะครับเปิดไปรัวๆเลยเรากดใช้ของโชคดีไปแล้วเสียงเกมดังเกินไปปะเนี่ย โอเคประมาณ2ไม่ดังเกินไปหรอกไปกดไป ถ้าออก roll แรกนี่แบบคือแบบคลิปจบเลยนะครับไม่มีอะไรแล้ว <laughs> ไป roll ที่1 roll ที่2จัดไป shiny วะอะไร shiny ไม่รู้นะมันไม่โหลดนะเฮ้ยตัวอะไรวะ ช่างมันเราไม่สนนะตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับโอ้โหตอนนี้ map ยังไม่โหลดนะเพราะว่าเพิ่งเข้า map มาเลยนะครับผมตอนนี้ก็เปิดไปแล้ว2 roll นะครับผมไปรีบเปิดไปเลยนะเดี๋ยวมันจะออกไปก่อนนะโอ้ยในที่สุดก็มาสักทีก่อนอุซบ ต้องได้แล้วแหละ โอ้ยไปอย่าเพิ่งใจเสียนะครับเพิ่ง3 roll นะเรามีตั้ง 30,000 เพชรนะ มันต้องได้ อย่าหลุดเหรียญเลยก็พอขี้เกียจฟาร์มเพชร <laughs> อันนี้ roll ที่4แล้วนะครับผม ไป roll ที่4ใช่ปะใช่อันนี้ roll ที่5ไปจาก 32,000 ตอนนี้น่าจะเหลืออยู่ที่ 30,100 บาทครับผม ไม่ใช่100 บาทอีก100 เพชรเฮ้ยตัวอะไรอ่ะหน้ามันไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ยเราอาจจะได้แล้วหรือเปล่าวะ ไหนดูดิอาจจะได้แล้วหรือเปล่า คือหน้ามันไม่ขึ้นอ่ะ โอเค แล้วเราก็ย่อยไปทิ้งไปหมดเลยหรือว่าจะกดขายแบบว่าเผื่อเราได้ใช้นี่แต่ได้ใช้นี่มันก็ไม่ เอาไปว่าเดี๋ยวผม auto sell ดีกว่านะเดี๋ยวขอขายก่อนอ๋อหนวดดำเฮ้ยหนวดดำเก็บไว้ชอบหนวดดำมันเท่ดีอาจจะมีประโยชน์ในภายภาคหน้านะเผื่อแบบว่ามันแบบว่ามีอีโวใช้ต้องใช้หนวดดำแบบระดับ Legendary 10 ตัวอะไรเงี้ยเหมือนกรแบบว่าจะได้แบบเป็น4จักรพรรดิอย่างเงี้ยเราเก็บไว้ดีกว่า โอเคพวกนี้เราก็ขายทิ้งไปให้หมดเลยนะครับ กำลังต้องการเงินพอดีเลยเงินของผมตอนนี้ก็มีอยู่ที่ 30,000นะก็ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเท่าไหร่ไปขายไปเลย49ตัว มา4 5 20โอเคต่อไป roll ที่6ครับจัดไป โบะโบะโบะ โซโลนักหลงทาง roll ที่7จัดมา เฮ้ยโกคูมาวะ แต่กูมีแล้ว roll ที่8กดรัวๆเลยครับเพจเยอะนะครับกดไปรัวๆเลย roll ที่9กอดอุซบกว่าจะมารอตั้งนาน ฉันต้องการอุซบ time skip ครับ นะไม่ได้ต้องการอุซบกาก ไปกดต่อไป roll ที่10ใช่ไหม10ไปแหละ เฮ้ยนี่มัน10 roll แล้วนะเฮ้ย4,000เพชรแล้วนะเว้ยเฮ้ย เพชรนี่กว่ากูจะหามาได้เฮ้ย roll ที่11เฮ้ย หลุด rate ว่ะ ออก roll ที่11หลุด rate ว่ะคนดู หลุด rate แต่ว่าดีอยู่ตัวนี้ผมก็อยากได้อยู่นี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 ่ไหนวะ นี่เฮ้ยขนลุกว่ะ เฮ้ยมันชื่ออะไรวะไม่รู้รู้แต่มันมาเรื่อง7บาปใช่ไหมไม่รู้การ์ตูนเรื่องอะไรรู้แต่ว่าไอเนี่ย ถ้าตอนเที่ยงอ่ะตอนกลางคืนมันจะเป็นคนผอมแต่ตอนเที่ยงไอตอนเช้ามันจะเป็นคนโหด นี่ แต่ว่าอีโวยากนะเขาว่าตัวนี้มันอีโวยาก ไม่เป็นไร roll ที่11ว่ะหลุด rate ว่ะ กูขออุซบกูไม่ต้องการตัวอื่นเอ้าช่องเต็มอีกโอ้ย อย่างนี้ต้องตั้ง auto sell แล้วผมว่าผมต้องตั้ง auto sell แล้วแต่หลุด rate เดี๋ยวก็ได้ตัวที่ผมอยากได้อยู่โอเคถือว่าได้อยู่แต่ว่าผมอยากได้อุซบมากกว่านะ ขอร้อง30,000เพชรกูอยากได้อุซบ กูขอร้องเถอะกูรอมาตั้งหลายวันแล้ว เกือบอาทิตย์หนึ่งไม่ใช่อาทิตย์อีก 3-4 วันแล้วเนี่ยแล้วไม่มาออกคืออย่างที่ผมบอกไปอย่างที่ต้นคลิปที่ผมบอกไปคือมันออกมาแบบมันมาตอนผมนั่งขี้อยู่อะ <laughs> ผมนั่งขี้อยู่แม่งมันออกมาแม่งเอ้ยเกือบขี้ไม่ทัน ก็นั่งขี้สบายๆนั่งเดี๋ยวนั่งดู YouTube ดูที่ว่ามันตัวอะไรจะเข้าตู้ว่าแม่งกูซบเข้าจริงด้วยแม่ง โอเคมันตั้งอันนี้ตรงไหนวะเดี๋ยวเขาตั้งอันนี้ก่อน auto sell นี่ไง auto sell auto sell rare epic legend legend ไม่ต้องหรอกโอเคเอาแค่นี้พอ sell rare ระดับ rare กับระดับ legend ไปโอเคมาเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ roll ที่1ใหม่ครับ11 roll แล้วได้ไอตัวเฮ้ยโอ้มีฮอกตกใจหมดนึกว่าได้ mythic เลยไป roll ที่2ครับจัดไป เบจิต้าใช้นี่ครับ roll ที่3ถือว่าคุ้มอยู่นะ11 roll ออก mythic ตัวหนึ่ง อันนี้เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะ reset ใหม่แล้วอันนี้ roll ที่3กูขออุซบโอ้กูบอกขออุซบ time skip ไม่ใช่อุซบขี้กา roll ที่4อุซบอันนี้ใหม่แก เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย roll ที่4ว่ะเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย เฮ้ย แม่งดวงมาว่ะ4 roll ได้อุซบ11 roll ได้ไอตัวนั้นมันไม่รู้ชื่ออะไรไอตัวที่มันนั่นแหละการ์ตูนเรื่องนั้นแหละที่ว่าตอนเช้าแล้วมันจะโหดใครรู้ก็บอกผมหน่อยนะว่ามันชื่ออะไรนะ มันเป็นตัวอะไรนี่แหละผมเคยดูอยู่การ์ตูนเรื่องมันที่ว่าตอนเช้ามันจะเก่งอ่ะ น่าจะ7 บาทหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย15 roll mythic 2ตัว15 roll roll ละ400 4,000 4 5 20 6,000ได้ mythic 2ตัวโอ้โหคุ้มแล้ว กูคุ้มแล้ว กูคุ้มแล้วคลิปนี้คนดูช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าเกิดคนดูกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์อะไรก็ได้นะคุณจะโชคดีเหมือนผมนะครับมีฮอกเก็บไว้นะมีฮอกหนวดดำก็เก็บไว้มันเท่ดีนะไม่ใช่อะไรหรอกมันเท่มันเท่ โอเคเราไม่ต้องมาขายนี่หว่าเพราะว่าเราตั้งขาย auto sell ไปแล้ว ไหนดู stat อุซบหน่อยสิ โอ้ stat อุซบ CCB ว่ะ CCB ลบอ่ะตอนนี้กี่นาทีแล้วอัดคลิปมาประมาณ6นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปจะจบไวเกินไปนะเดี๋ยวผมขอไปสุ่มอันนี้เลยเขาเรียกอะไรอะ พลังแฝงเหรอหรือนิสัยไม่รู้ช่างมันแล้วกันที่ว่าสุ่มกับวิทย์อะ เพราะว่าตอนนี้ผมมีเขาเรียกอะไรเนี่ย ไม่ได้เล่นนานก็จำไม่ได้แล้วมันคืออะไรเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ นี่เขาเรียกอะไรเนี่ย Star Remnant สุ่ม Star Remnant มีใครเป็นเหมือนผมไหมหรือว่าผมคิดไปเองว่าผมเติม pass แล้วแบบว่าเหมือนกด Star Remnant อะกดรับ Star Remnant แล้วมันได้แต่ข้างบนอันข้างล่างไม่ได้อะอย่างเช่นแบบตอนนี้ผมมี17อันใช่ไหมพอผมกดรับไปมันได้เป็น18อะตามจริงจาก17มันได้ขั้นละ5ใช่ไหมจาก17เนี่ยผมกดรับอันนี้ไปมันต้องเป็นเท่าไหร่อะ17บวก5มันก็ต้องเป็น22ใช่ไหมแต่ว่ามันขึ้น18แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เราอาจจะคิดผิดก็ได้เกมไม่น่าจะโกงเราหรอกโอเคมา ขอ unique นะ unique เลย เพราะว่าอุซบผมมันต้องใช้ unique ใช่ไหม unique นะ นี่เห็นฝรั่งมันชอบทำกันนะปิดนี้ก่อน เดี๋ยว3 4 5 6 7 8 9 10 11อยู่ที่12ครับกดปิดเปิด12ครั้ง3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคแล้วกดนี้12ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12กดเลย เพื่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยกาม3ว่ะ เอาดีไหมวะ อุซบกาม3ตอนนี้เรามี23นะ มี23 reroll เอ๊ะมันตกลงมันมี23หรือมี16วะเนี่ยมาดูยังไงวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวกดให้เหลือ10 reroll แล้วกันนะเพราะว่าผมตั้งใจไปแล้วว่าได้อะไรก็ช่างแต่ผมจะเอาตัวนี้ให้เป็น unique ได้อะไรก็ช่าง ถ้าแบบมันมี16ถ้ากดไปอีก6ครั้งคือไม่ได้เดี๋ยวไว้รอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับตอนนี้มี16ขอกดไปอีก6ครั้งเพราะว่าผมต้องเอา unique ให้ได้ตัวนี้ โอ้ยอเดฟ โอ้ยกามอีก4ครั้ง กาม2โอ้ยนิมโบ โอ้ยกาม1อะไรวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ยเอาออกเอาตัวออกให้หมดเอาตัวออกให้หมดมันต้องเป็นอย่างนี้แน่เราต้องไปกับตัว เอาตัวออกให้หมดเอาตัวออกให้หมดสูตรใหม่สูตรใหม่ใส่อุซบไปให้มันรู้ว่าเราต้องการอุซบ มา โอ้ย โอ้ยกดไปรัวๆเลย ไม่ต้องเหลือมาแล้วไม่ต้องรอคลิปหน้าแล้วเอ้ยกามสามอีกแล้วว่ะ ยังไงดีวะ อุ้ยมันได้กามสามอะ กามสามบวก damage ประมาณ10%ไม่เป็นไรครับเราจะเอายึดหลักเดิมนะครับว่าจะเอา unique หมดเรียบร้อยแม่งเลนสาม <laughs> เลนสามแทนแม่ง ระยะเหรอกูโฟไม่ต้องการระยะนะเฮ้ยรอบนี้คืออะไรเนี่ย กดไม่ได้แล้วนี้คืออะไรวะเนี่ย แล้วนี้คืออะไรเนี่ย pick item เนี่ย มันคืออะไรอะ แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจ Star Remnant อ๋อกดทีละ5แล้วทำไมมันอันเดียวกันไม่ใช่เหรออันรีไออันรี stack นี่มันอันเดียวกันไม่ใช่เหรอทำไมมันขึ้นศูนย์วะเนี่ยอ๋อกูก็เพิ่งกลับมาเล่นกูก็ไม่เข้าใจโอเคงั้นกดไปทีละ5เลย โอ้เลนสามอีกแล้ววะ เอาดิกูต้องได้ unique ว่ะ อย่างนี้แหละเขาเรียกว่าการพนันมันหยุดไม่ได้นะครับผมใครที่เล่นการพนันมันก็เหมือนอันนี้อันนี้มันก็เหมือนการพนันนั่นแหละ <laughs> หยุดไม่ได้ นิมโบ เลนหนึ่งโอ้ยกลัวกามสามก็จบแล้วแม่ง ไม่เป็นไร แต่อย่างน้อยมันต้องมีสักวันมันต้องมีสักวันหนึ่งที่ผมต้องได้ไออุซบ unique นะ แต่ตอนนี้รอเลนไปก่อนนะเราไม่ต้องไปเสียดายนะครับผมได้อะไรก็ได้ช่างมันเพราะว่าผมอยากได้ตัวมันอยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็เหลือแต่อีโวมันนะ อีโวมันของอีโวผมก็ใกล้ครบแล้วมี35อันเดี๋ยวผมอีโววันนี้เลยนะอีโวแม่งวันนี้เลยนะแต่ว่าผมขอตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับตอนนี้คลิปก็ประมาณ10นาทีกว่าแล้วนะแต่ว่า ไม่ได้อยู่ดีไม่เป็นไรนะครับผม คิดดูนะครับเท่าไหร่วะ4 reroll เอ้ย4เขาเรียกอะไรอะ สุ่มไป4 4 4เขาเรียกอะไรวะ ไอเนี้ย4 roll ใช่ไหมสุ่มไป4 roll สุ่มไป4 roll ได้อุซบนะถ้านับจาก reset 11 roll ได้ไอตัวใส่แว่นนะนี่ตัวนี้11 roll ได้ตัวใส่แว่น ไอนี่ไอแว่นนี่ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับนะแล้วก็อีก4 roll ได้เป็นอุซบ รวมเป็น15 roll 15 roll ก็ประมาณ 6-7 พันนะคิดคร่าวๆนะขี้เกียจคิดโอเคได้แมตติมา2ตัวนะจัดอีกสักหน่อยดิเผื่อมันจะหลุดเหรียญได้ตัวอื่นวะจัดอีกสักหน่อยดิก่อนจบคลิป ขออีกสัก5 roll แล้วกัน roll ที่1 roll ที่2ขอ5 roll นะขอ5 roll mythic ออกอีกนี่แม่คุ้มเลยอ่ะบอกเลยว่าคุ้มเลยอ่ะ roll ที่3เพนมาปะ roll ที่4จับไป โดดหน่อยโดดหน่อย roll ที่4ยูโรสเกะ roll สุดท้าย จัดมา โอเคพอแค่นี้นะเดี๋ยวมันจะยาวอันนี้มีแถมหนึ่งอันมันเป็นเศษอะ แถมหนึ่งอันเฮ้ยเดี๋ยวนะ อ๋อมัน epic นี่หว่า โอเคมาแถมอีกให้มันแบบเลขกลมๆ 24,000 พอดี โอเคไป แค่นี้แหละ นะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคนดูใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ว่าคอมเมนต์อะไรคุณจะโชคดีเหมือนผมนะครับ15 reroll ได้2 mythic bye bye ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า